เห็นว่าทองหล่อเหรอ ทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้
เอกมัย
เราชินกับกลางเมืองเหรอครับพี่ย่าค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นประมาณ
พี่ย่าเราชินกับกลางเมือง
ก็
ใช้ชีวิตในเมือง
เอ่อสำสำหรับย่าคือคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ ก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้นมันมันแบบมันสะดวกไปหมดเลย แล้วก็เรามีเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อน เพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าอยู่แล้ว
คือที่แปลงนี้ที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้
แฟนเลย
มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น รู้สึกว่าแค่แบบโอ้โห เราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควรแล้ว
ตามหานานไหมคะกว่าจะได้ที่
ยากไหมยากเออ
โอ้โห หลายปีมากๆเลยแบบ
ไปเห็นได้ไงใครไปเห็น
เอ่อก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่เอ่อแต่มันก็จบตกจบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
กี่ กี่ไร่
ทำไมนะถามณเดชน์
เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I I don't know
อันนี้เป็นเป็น
อ่าต้องถามพี่แบร์
เรื่องเรื่องเอกสารเรื่องแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้องณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
ที่ดินงามและราคางามไหมครับพี่ย่าครับ
ราคา
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
อ่า
สามสิบห้าล้าน
วาย
เรา เราเราเนี่ย
เราคือเราไม่ได้มีตังค์ขนาดอะไรนะคะ
เราได้เท่ากับใครบ้าง
ได้
ยาย่า
ก็ยากกับณเดชน์ ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่พูดมาถึง
แล้วจะจะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
ไม่
no plan นะคะ
โนแพลนเลย
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
ตอนตอนนี้เป็นเป็นเอ่อ
หรือมีสิ่งปลูก
มันมัน
มีสิ่ง
สร้าง
มีของอยู่แล้วใช่ค่ะ
ปลูกสร้างอยู่แล้ว
แต่ว่าเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ ไม่มี plan อะไรเลยค่ะ ตอนนี้ แค่แค่ซื้อได้แบบแบบเราเจียดเวลา
ก็
อันยุ่งเหยิงเลยๆไปซื้อก็รู้สึกแบบ
เออ
mission accomplished แล้ว
เออ อันนี้มันเกิดการจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มาพี่ยา
อะไรนะคะ
ติดต่อกันยังไงติดต่อกับเจ้าของยังไงถึงจะได้
ใช่ค่ะก็ก็จริง ๆ มันอยู่ในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัย
ใช้เวลาอ้อนเขานานไหมครับกว่าเขาจะให้โอนเหมือนกัน
ใครคะ
หมายถึงเราจะยังยอมขายให้ตัวเอง
อ๋อเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าของเจ้าของ
ก็ไม่นะ
ไม่นะ
เหมือนเขายอมขายพอดี
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบราคามันค่อนข้าง fix อยู่แล้ว ด้วยด้วยสแบบสถานที่อะไร
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัลล่าสุด
อ๋อ
ขึ้นขึ้นรถไฟฟ้า
มันมีรูปที่แบบ ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What?
ยังไม่เห็นอีกอ่ะ
เฮ้ยนั่นตะกร้าหนู
ไปซักให้เขาหรือเปล่
เนี่ยเขาถือไปไหน
เอา
เขาถือไป
า
ภาพไปสร้าง
ไหน
หนูรู้แล้ว
หรือยังไง
เขาถือไปไหน
อ่า
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ๋อ
ที่อยู่พารากอน
อ๋อเอาแล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
เราหิ้วตะกร้าอย่างนั้นทำไมไม่ใส่ถุงอ่ะ
ชื่อว่าอะไร สีเขียวๆใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะแบบคือจริงๆที่บ้านเอ่อแม่บ้านจะจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อย
เออ มาทีหลังอ่า
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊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 บเอาไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
ไม่น่านะคะ
ในในในตะ
โน่น่าจะของณเดชน์ค่ะ
ในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
น่าจะน่าจะเสื้อผ้าของณเดชน์ค่ะ
หนูต้องคิดไหม
ไม่
ไป อ่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่ง
ไปนอนแผ่ดิ
ไม่ต้อง
I am so proud วิ่งเสร็จ
อันเนี้ย
อืม
รับแดดละมั้งคะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับ
คะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับการแผ่กลางแดด
ไม่นะ
อืม
อืมจริงๆมนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะๆค่ะ It's good for your health ค่ะ
อืม
เขาเราเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
super chill ค่ะเอาจริงๆอันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วยหลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกันเป็นคนติดติดแบบขอได้เจอแดด
แบบนี้แหละ
สักพักในในหนึ่งวันอยากแบบ
รู้สึกไงบ้างที่คนบอกว่ามันเจอณเดชน์ได้ทุกที่
เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากจะเดินหรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กัน
อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับพี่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 